สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลเต้ Nissan Angelway เชียงรายนะครับวันนี้ผมพาชมเจ้า Nissan Terra VL สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาดูด้านหน้าเลยนะครับของกระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นแบบ interlock มาพร้อมกับเรดาร์เซนเซอร์นะครับเบรกฉุกเฉินและเตือนก่อนการชนมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีกสี่จุดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สี่ดวงมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะครับ มาดูจุดเด่นหลักๆเลยนะครับตัวนี้นะครับตัว Terra VL นะครับมี auto liftgate นะครับสามารถเปิดได้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหลังอีกสี่จุดมาพร้อมกับกระจกมองหลังเป็นแบบอัจฉริยะนะครับจากภาพจริงด้านหลังได้เลย จุดต่อไปนะครับเป็นจอกลางนะครับจอหลังนะครับตัวนี้นะครับสามารถดู Netflix ได้นะครับเชื่อมกับ Mi Stick นะครับในตัว Nissan Terra พามาดูจุดต่อไปนะครับ เบาะแถวสองนะครับปรับอัตโนมัตินะครับปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ D shape นะครับมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางสามารถดูกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาแบบ เอ็ม โอ ดี นะครับแอร์นะครับอัตโนมัตินะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายพร้อมกับชาร์จแบตมือถือไร้สายนะครับเกียร์ออโต้นะครับอ่าเจ็ด speed นะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ กระจกมองหลังอัจฉริยะนะครับปรับได้สองระดับจากภาพจริงด้านหลังได้เลย จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างในตัว Nissan Terra นะครับลำโพง Bose แปดลูกนะครับ แต่ไม่ได้ติดเครื่องเสียงเพิ่มเติมได้เลยนะครับกระหึ่มแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Nissan Terra นะครับตอนนี้จัดโปรอยู่นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า หกสิบงวด ยินดีให้บริการแล้วครับขอบคุณครับ